คลิปนี้นะครับขอตั้งคำถามไปถึงหน่วยงานนะครับแล้วก็พวกข้าราชการทุกคนนะครับที่ประชาชนเนี่ยนะครับเขาออกมาด่าเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์พวกคุณเนี่ยนะครับพวกคุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรบ้างเลยเหรอครับพวกคุณทำไมถึงหน้าด้านหน้าทนได้ขนาดนี้ครับผมถามหน่อยเถอะครับ วันนี้สิ่งที่พวกคุณทำน่ะประชาชนสะท้อนนะครับ สิ่งที่เขารู้สึกออกมาหาพวกคุณเนี่ยพวกคุณคิดจะปรับปรุงคิดจะแก้ไขหรือคิดจะทำอะไรให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ไหม หรือว่าคุณจะทนนะครับหน้าด้านหน้าทนอยู่อย่างเงี้ยนะครับให้ประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ให้ประชาชนเขาด่าอยู่อย่างเงี้ยคุณก็จะทนหน้าด้านหน้าทนอยู่อย่างนี้ต่อไปใช่ไหม สรุปแล้วเนี่ย พวกคุณเข้ามาทำงานเนี่ยรับราชการเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่ผมอยากจะถามพวกคุณทุกคนนะครับที่ประชาชนเขาออกมาด่าออกมาว่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยพวกคุณไม่รู้สึกไม่รู้สาไม่รู้สำนึกอะไรบ้างเลยเหรอคุณไม่รู้สึกตัวตัวคุณเองบ้างเหรอ คุณไม่อายเครื่องแบบที่คุณใส่เหรอว่าเป็นเครื่องแบบที่มีเกียรติมียศมีตำแหน่งนะครับคุณไม่อายบ้างเหรอ ถ้าคุณใส่เครื่องแบบที่คุณทำอยู่แล้วคุณทำงานแบบเนี้ยประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ประชาชนเขาออกมาด่าคุณเนี่ยพวกคุณยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยเหรอ พวกคุณหน้าด้านกันขนาดนี้จริงๆเหรอ คุณไม่อายเหรอ คุณไม่อับอายบ้างเหรอว่าวันนี้เงินเดือนที่คุณได้รับนะครับจากที่เขาจ่ายให้คุณน่ะแล้วคุณเอาไปใช้จ่ายเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคุณเนี่ยคุณไม่รู้สึกอับอายคุณไม่รู้สึกขยักขยงตัวคุณเองบ้างเหรอในการทำงานของพวกคุณผมถามหน่อยเถอะครับ วันนี้นะครับถ้าคุณคุณเป็นข้าราชการที่ดีเป็นหน่วยงานที่ดีไม่มีประชาชนคนไหนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาด่าคุณแบบนี้หรอก วันนี้การที่ประชาชนออกมาด่าออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าการทำงานของคุณน่ะไม่ได้เรื่อง การทำงานของคุณน่ะของคุณน่ะ ไม่ได้ตรงตามที่ประชาชนต้องการการทำงานของคุณน่ะแค่เช้าชามเย็นชามแต่พวกคุณก็ยังหน้าด้านหน้าทนที่จะอยู่กันแบบนี้เหรอครับผมถามหน่อยเถอะครับ คุณจะทนอยู่เพื่ออะไรครับ คุณจะทนให้ประชาชนด่าประชาชนว่าประชาชนวิจารณ์คุณอยู่อย่างนี้เหรอครับคุณไม่คิดจะปรับปรุงแก้ไขเหรอครับ การที่คุณจะเข้ามารับราชการเนี่ยคุณก็น่าจะรู้อยู่นะว่าวันนี้คุณเข้ามารับราชการเพื่ออะไร เพื่อมาตอบสนองนะครับเพื่อมาทำให้ประชาชนมีความสุขไม่ใช่ครับเพื่อจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับเกิดความยุติธรรมข้างในสังคม อันนี้คือสิ่งที่พวกคุณต้องทำไม่ใช่เหรอครับแต่วันนี้ คุณเข้ามา ทำงานแล้วประชาชนทั้งด่าทั้งสาปทั้งแช่งทั้งวิจารณ์สารพัด พวกคุณยังทนได้เหรอครับ ผมถามจริงๆครับว่า หน้าคุณน่ะใช้ถนนเบอร์อะไรครับ คุณถึงได้ทนกันได้ขนาดนี้ คุณถึงได้หน้าหน้าหน้าหนาหน้าด้านกันได้ขนาดนี้ผมถามเลยนะครับ วันนี้นะครับประชาชนออกมาทั้งด่าทั้งว่านะครับทั้งสาปทั้งแช่งคุณเนี่ย คุณก็ยังหน้าด้านหน้าทนอยู่เนี่ย ยอมรับเลยนะครับว่า วันนี้คุณทนได้จริงๆ คุณไม่ละอายใจมั้งเหรอ คุณมีความภาคภูมิใจใช่ไหม ที่ประชาชนออกมาด่าออกมาสาปแช่งคุณแบบเนี้ย คุณชอบใช่ไหม คุณอยากให้ประชาชนนี่ออกมาด่าออกมาสาปแช่งคุณแบบนี้ใช่ไหม ถ้าวันนี้คุณปรับปรุงตัวให้ดีไม่ได้ก็อย่ามาเป็นข้าราชการรับใช้แผ่นดินเลย ถ้าหน่วยงานของคุณนะครับไม่สามารถทำให้ประชาชนชื่นใจได้ไม่สามารถทำให้ประชาชนเชื่อมั่นได้ไม่สามารถทำให้ประชาชนศรัทธาได้ประชาชนมีแต่บ่นมีแต่ด่ามีแต่ว่ามีแต่สาปแช่งก็ยุบหน่วยงานของพวกคุณไปเลย พวกคุณ ถ้าไม่มีปัญญาทำให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาได้ ผมบอกเลยครับอย่ามาเป็นข้าราชการอย่ามีมากินเงินเดือนของภาษีประชาชนเพราะมันเปลือง ละอายใจกันบ้างครับ รู้จักคำว่าละอายไหม สะกดคำว่าละอายใจเป็นไหม หรือทำเป็นแค่หน้าด้านหน้าทนไปวันๆหนึ่ง วันนี้ ถ้าคุณทำดีไม่มีประชาชนคนไหนมาบ่นมาด่ามาสาปแช่งคุณหรอกแต่วันนี้ประชาชนออกมาบ่นมาด่ามาสาปแช่งคุณเนี่ยคุณยังไม่รู้ตัวคุณอีกเหรอว่าพวกคุณน่ะไร้ค่าพวกคุณน่ะทุเรศ พวกคุณน่ะ ยิ่งฝักขยะ ยิ่งฝักของสกปรกโสมม คุณยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าประชาชนเขารังเกียจ เขาไม่อยากเห็นพวกคุณเขาไม่อยากเห็นองค์กรพวกคุณเขาไม่อยากเห็นหน่วยงานของคุณอยู่ในประเทศเขาถึงได้ออกมาสาปแช่งออกมาด่า ออกมาว่าสารพัดออกมาวิจารณ์สารพัด จำไว้นะครับว่าวันนี้ถ้าประชาชนน่ะเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เขาด่านั่นแสดงว่าคุณน่ะเป็นที่น่ารังเกียจที่สุดประชาชนไม่ต้องการก็อย่าหน้าด้านหน้าทนอยู่ในตำแหน่ง ลาลาออกไปยุบหน่วยงานของพวกคุณออกไป อย่าต้องให้ประชาชน ลุกฮือมากกว่านี้ อย่าต้องให้ประชาชนเนี่ย ทำไปมากกว่านี้ ให้แค่ประชาชนด่าว่าสาปแช่งอย่างเดียวก็พอแล้วอย่าให้ประชาชนต้องทำมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นข้าราชการรับใช้แผ่นดินก็จงทำตัวให้ดีรับใช้ประชาชนให้ดีไม่ใช่มาให้ประชาชนด่าสาปแช่งแล้วว่าอยู่อย่างนี้แล้วยังหน้าด้านหน้าทน